สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนนะครับเนาะ มาพ้อกับผมนะครับ เซลล์รักนะครับ จากคูโบต้าเอเชีย คูโบต้าบ้านดุงนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวเซลล์รักพาลงไปอัปเดตนะครับพี่น้อง กับรถคู่ใจนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับผม <laughs> เดี๋ยวพอดีเมื่อกี้นี่นะครับ เห็นรถ M88 นะครับ แวบๆ เข้ามานะครับผมพี่น้อง เอา เดี๋ยวเซลล์รักพาลงไปเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ นี่ โอ้ รถเข้าหลายครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ครับ เมื่อกี้นี่มีฮอดรถคีบนะครับ มีฮอดรถคีบ รถอัดฟางนะครับผม มีฮอดรถคีบ เครื่องอัดฟางนะครับ นี่พี่น้อง เข้าแล้วนะครับเด้อ เข้าแบบแน่นเข้ามาอีกแล้วครับ นี่ครับ สนใจเครื่องอัดฟางนะครับผม สอบถามเข้ามาหาเซลล์รักได้นะครับผม นี่พี่น้อง สวยๆ งามๆ นะครับ 40 แรง 50 แรงมาอีกแล้วนะครับผม เข้าใหม่ๆ เลยนะครับ คุณเห็นบ่คุณนะ ช่างเพิ่นกำลังล้างทำความสะอาดนะครับ SP นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นธรรมดานะครับผม นี่สวยๆ งามๆ นะครับ M8808 นะครับผม รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ พี่ใหญ่เรามาแล้วนะครับผม สนใจเข้ามาเลือกมาชมนะครับ เข้ามาคุยรายละเอียด เข้ามาทดลองขับกันเบิ่งได้นะพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้ ค่าขนาดพี่น้องมันเด้อพุ่นนะ M8808 สนใจทักบอกในคอมเมนต์ หรือว่าโทรหาเซลล์รักโดยตรงนะครับ 061-0738681 นะครับผม นี่พี่น้อง ลองดู เฮ้ย น้ำมันเบิดบ่ <laughs> เอา เข้ามาลองเบิ่งนะครับเด้อ สงสัยน้ำมันเบิดพี่น้องนะครับ เอา สนใจเข้ามาลองเบิ่ง เข้ามาลองเบิ่งนะครับ คูโบต้าเอเชีย คูโบต้าบ้านดุงนะครับ โอ้ สวยๆ งามๆ เดิมๆ นะครับ นี่ เข้ามาหลายคักครับคุณนะ เนี่ย ทั้งรถคีบ ทั้งเครื่องอัดฟางนะครับผม เอา สนใจโทรหาเซลล์รัก 061-0738681 หรือว่าทักบอกในคอมเมนต์ได้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ